ก็เพื่อนกันนี่นะ
อย่านะอย่า
<laughs> ค่ะวันนี้เราพบกับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะก็ปันดันเช่นเดิมนะคะเพราะว่าน้องพิมเต็มเพิ่น มาท่านได้มาเนาะค่ะเนาะค่ะ กำลังจะมาเอาน้องงัวน้องควายเขาคอกเนาะจ้ะ นี่ค่ะเขาก็เอาเขาคอกมาแล้วเหลือแต่งัวของเราเองเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ กำลังสิเขาคอกเนาะค่ะ บรรยากาศยามแรงๆเนาะค่ะเนาะแดดลมลมตก ค่ะ บรรยากาศกะท้องฟ้าแจ่มใสเนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ อากาศก็บ่เย็นแล้วเนาะค่ะ เริ่มร้อนแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ น้องแต้วแหววเขาก็มาล่อเขาของเนาะค่ะ ถ้า พี่ปอเพิ่นมารับเนาะค่ะ นี่ค่ะ ว้าน้องกิมเต็มมาเนาะค่ะเนาะโอ้น้องกิมเต็ม เพิ่นมาซอยป่าเนาะค่ะเนาะ เอางัว น้องงัวเขาของ พอดีแม่เพิ่นมาเนาะค่ะแม่เพิ่น กลับมาจากทำงานเนาะค่ะก็เลย เพิ่นเลยบอกว่ามากับป่าเพิ่นอยู่กับแม่เพิ่นเนาะค่ะนี่เพิ่นมาแล้วเนาะค่ะมาซอยป่างัวเขาของเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ผู้เบาโตโต ก็ยืนถาหมูเนาะค่ะ ยืนถาหมูห้องหาหมูเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อยู่ใต้สวนเผาเฮาเนี่ยเนาะค่ะนี่ค่ะ แต่แววแต่แววคุณรอกระบะเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่แม่เพิ่นเนาะค่ะ ไปหายางยางเล่นอยู่อยู่ข้างสวนผาเฮานี่เนาะค่ะเนาะรอเขาขอกเนาะค่ะ นี่ค่ะ น้องกิมเต็มเขาก็มาแล้วนู่น น้องกิมเต็ม น้องกิมเต็ม ป่าทาบ่มาเลยคำแหละ มาแล้วจะจะจะย่างไก่หน่อยหน่อยเด้ อย่างใกล้ๆหน่อยจ้า เห็นไหมแต๋วแหววมันมองอยู่นั่นเห็นไหม สวัสดีครับหรือยังสวัสดีครับ วันนี้ทำไมไม่มาหาป่าเลยอ่ะ ฮะ
ทำไปดูปลา
ไปดูปลา ได้ปลาเยอะไหมวันนี้พี่ปออ่ะ
ได้เป็นกะละมังสองกะละมังสามกะละมังแล้ว
เหรอ โอ้โห เอาเอา พูดหน่อยพูดอะไรดีอ่ะ ฮะ ไหนไอ้เจ้าโอเลี้ยงกับเจ้ากาแฟดำทำไมไม่มา
เอา ว่าจีเจ้าโอเลี้ยงอาจจะมาตามหาแต่
ทำไมอ่ะ
พี่ออยขี่รถออกมาก่อน
เหรอมาไม่ทันวิ่งไม่ทันเลย อู้ วันนี้จะมาทำอะไรจ๊ะ
ได้หัวช่วยประตัน
โอ้โหได้งัวใช่ปะตันให้งัวงัวเฮาอยู่ไหนเนาะ
นู่น
ไหนอยู่ไหน
ไหนอะ
นู่นเตรียมตัวเข้าคอกแล้วเห็นไหม
ไหนไม่เห็นมีใคร
นี่ไง นี่ไงงัวเรางัวเรา
แล้วต้องเดินไปเหรอ
นี่ไง
แล้วเดินไปเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวเขาเขาก็เตรียมตัวเข้าคอกละเดี๋ยว เราแป๊บนึงให้เขาขึ้นคลองมาแล้วก็ เดินเข้าคอกเลย อย่าไปใกล้โต้นะ นี่ค่ะ โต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  หูตึงตึง หูตึงตึงโตโตหูตึงตึง หามูอยู่ปล่อยบ่ได้แล้วไปกับผู้สาว เห็นบ่โตโต แล้วแหววจะกลับบ้านหรือบ่
กลับ
กลับคือนอนเฉยเต้ยเว้ย
ทำมือหัวอย่างนี้
แล้วพักผ่อนเลยกลับเลยงึกหัวเลยบ่
และ
กลับบ่กลับน่า
เมื่อไหร่ไม่เอา
<laughs> ทำไมไปกลัวทำไมก็เพื่อนกันไม่ใช่เหรอเราอ่ะ เราก็เพื่อนกันนี่นานี่ไงก็เราก็เพื่อนกันนี่นา
อย่านะเดี๋ยว
<laughs> ไม่ค่อยจะถูกกันเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้
ดูเขาซะก่อน
ละ โอ้แต่ว่าเขาก็เริ่มโตแล้วนะ เขาไม่ใช่เด็กกันนะ ก็จะเป็นสาวแล้วนะแม่นบ่แต่แหวว
ใช่
อ๋ออายิ้มเต็มบอกว่าจะเป็นสาว อายิ้มเบิ้งนี่ยิ้มเบิ้ง
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มหน่อยจ้า อ้าวเจ้าเจ้าแหววยิ้มหน่อยอ่ะ
เย้
ปู่น้องแต่แหววไปหากินหญ้า รอกลับบ้าน
อ้าวพี่แจ๋ว
อืม
พี่แจ๋วพี่แจ๋วจะไปไหน
อ่ะพี่แจ๋วนุ่นพี่แจ๋วนุ่น
เฮ้ยพี่แจ๋วเหมือนพี่แหวว
พี่แจ๋วก็รอกลับบ้านเหมือนกันเลยจ้า นี่
แม่ดูออกว่าแม่ว่าไม่รู้ค่ะรู้ว่าตัวไหนกาแฟตัวไหนโอเลี้ยงทำไมรู้
ทำไมรู้
เอ้า โอเลี้ยงจะมีขาขาวข้างเดียว
เอาเหรอ
กาแฟจะมีขาขาวสองข้าง
เอาทำไมป้าไม่ได้สังเกตเลยเนาะ เนาะ
กินอะไรน่ะ
โอ้ยกินใบไม้แล้วนั่น
ไม่ไม้เล็กด้วย
เออ
เอาให้กินด้วย
น้องเตี้ยแววกินใบใหม่แล้วเว้ย ไม่มีหยากินเนาะ แม่นว่าน้องกินเต็ม
ใช่แล้ว
เออ อ่ะมามาเล่นกับเตี้ยแววดีกว่ามา
เจ้าแหววอุ้ยเจ้าแหววทำอะไร
เตี้ยแววทำอะไรนั่น
พังต้นไม้สวนเราแล้ว
เออพังเลยพังเลย นั่น
เจ้าแหวว
สิถึกแสแล้วเนาะนั่นน้องกินเต็ม
เจ้าแหวว
อืม เฮ้ยเฮ้ย แหมจะแกล้งกันเรื่อยเลยใช่ไหมเนี่ย จะแกล้งกันเรื่อยเลยใช่ไหม แต่แววสิแกล้งแกล้งไอ้กี่เต็มบ่หืมหนูเป็นหยังหนูเป็นหยังหนูไปแกล้งไอ้เฮ็ดหยัง ฮะโอ้มีแต่ขี้ตุ่มได้อาบน้ำบ่มื้อนี้คนนี้หนูได้อาบน้ำบ่
ไม่ได้อาบ
ไม่ได้อาบ
อย่ามอง
ขี้ขานอาบน้ำบ่ แต่แวว
อย่ามองแล้วว่าอย่ามอง
มองหน่อยก็ไม่ได้เนาะ เฮ้ย ทำไมทำไมพี่กินเต็มต้องกลัวด้วยก็น้องเขาเล่นด้วยเนาะ น้องเขาเล่นด้วยนะ นี่นะน้องเตแววน่ารักจะตายเห็นไหม
ดูตัวนู้นก่อน
เห็นบ่เป็นตาหักบ่ โอ
ตัก้
เดี๋ยวสิสิตีเจียวกันน่ะตีแววกันน่ะคือไปเห็นยังนั่น เห็นบ่ หืมหืม ตีเนี่ย ตีเนี่ย แววเห็นยังนั่นมึงไปสนมึงมึงมึงสิตี
แวว
มึงสิตีนั่นนั่นถือสิถือแสเห็นบ่ สิถือแส ถือแสเนาะน้องกินเต็มเนาะ อู้น้องว่าเฮา น้องว่าเฮาอยู่ไกล ขึ้นขึ้นฝั่งคลองมาแล้ว ส่วนน้องแต๋วแหววก็จะอยู่ตรงนี้รอกลับบ้านแล้วจ้า เนาะ นะคะ ก็พักผ่อนนะเนาะค่ะเนาะใกล้สิเข้าบ้านละ ก็ กินเล่นๆไป เล่นๆไป สิได้กลับบ้านแล้วมันบ่แต๋วแหววหึ เนาะว่าไอ้กินเต็มไอ้กินเต็มอุตส่าห์มา
ช่วย
เออมาช่วยเออ <laughs> ทำไม
เออ
จะไม่ถูกกันเชียวเหรอ ไม่ถูกกันเลยเหรอเนี่ย
อย่า
ไม่จะถือแสใหญ่นะ
อุ้ยเขาบอกว่าใช่ใช่
ถือแสใหญ่นะผมว่าถือกันดีๆแม่นว่า
ไม่เจ้าบอกว่าใช่ใช่
เหรอมันบอกว่าไม่ถูกกันใช่ไหม
อย่างเงี้ย
อู้คือเป็นจังสีวะ คือหนังกินเต็ม จังสันเลยนะ โอ้ งึกหัวงึกงึกเลย อ่านน่ะน่ะ
อย่ามอง ยิ่งเร็วนะ
ก็มองหน่อยนะมองหน่อยนะ ใช่ไหม น้องกินเต็มพอสิพาน้องว่าเขาบานละ มาจบคลิปดีกว่ามามาสิคำละมา อ่ะก็จบคลิปฟังยังนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพุทธเกษตรของดิฉันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
ทำอะไรอ่ะ <laughs>